กราบสวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวสเก็ตฟุตบอลที่เคารพรักทุกท่านทุกคนในช่วงเช้าๆสายๆกันต่อนะครับ เมื่อคืนนี้ลิเวอร์พูลนะครับแพ้ให้กับไบรตันนะครับมาโดนแซงน่าเสียดายมากๆ ไปดูข่าวสารของโรดริโก้กันหน่อยครับมีรายงานบอกว่าเรอัลมาดริดตั้งค่าตัวโรดริโก้หนึ่งร้อยยี่สิบล้านยูโร รายงานข่าวจากสื่ออย่างมุนโดเดปอร์ติโบครับรายงานเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับบอกว่าเรอัลมาดริดอาจจะพิจารณาปล่อยตัวโรดริโก้ โกเอสย้ายทีมแน่ๆในช่วงซัมเมอร์นี้แลกค่าตอบแทนอย่างน้อยหนึ่งร้อยยี่สิบล้านยูโร ชุดขาวเองครับกำลังพิจารณาครุ่นคิดอย่างดีในการที่ปล่อยตัวโรดริโก้ โกเอสย้ายทีมช่วงตลาดซัมเมอร์หากมีข้อเสนอมูลค่าไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบล้านยูโรมาถึงสโมสร โรดริโก้ โกเอสเขาตกเป็นข่าวว่าไม่พอใจบทบาทในปัจจุบันของเขากับเรอัลมาดริดและกำลังมองหาย้ายทีมนะครับผมถึงการที่จะออกจากถิ่นซานติอาโกเบร์นาเบวหลังจบฤดูกาลนี้โดยมียักษ์ใหญ่ในพรีเมียร์ลีกหลายทีมหลายค่ายเนี่ยต่างจับตามองสถานการณ์ของแนวรุกวัย ยี่สิบสี่ ปีรายนี้อย่างใกล้ชิดทั้งลิเวอร์พูลอาร์เซนอลเชลซีรวมไปถึงแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ ตามรายงานก็บอกว่าชาบีอลอนโซกุนซือคนใหม่ของเรอัลมาดริดจะจับเข่าคุยกับโรดริโก้เป็นการส่วนตัวหลังจบฤดูกาลนี้ก่อน แล้วค่อยตัดสินใจว่าจะจัดการเรื่องอนาคตของโรดริโก้ยังไงแต่หากทีมชุดขาวจะปล่อยตัวโรดริโก้ออกจากทีมเนี่ยก็ต้องมีการ เรียกค่าตอบแทนอย่างน้อยเนี่ยไม่ต่ำกว่าระดับหนึ่งร้อยยี่สิบล้านยูโรนะครับ คือถ้าปล่อยตัวจากทีมเนี่ยอย่างน้อยราคาเนี้ยยังไงก็ต้องมีนะครับ ยังไงก็ต้องมีครับในราคาระดับหนึ่งร้อยยี่สิบล้านยูโรนะครับสำหรับโรดริโก้ โกเอสครับในการที่จะปล่อยมรดกอีกคนหนึ่งของสโมสรออกจากทีมนะครับ ในวัย ยี่สิบสี่ ปีนะสำหรับโรดริโก้ครับก็ถือว่ามีข่าวคราว เรื่องการย้ายทีมออกจากสโมสรมาดริดเนี่ยหนาหูมากๆในช่วงสามสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ทุกอย่างมันสามารถเกิดขึ้นได้หมดนะแต่การที่จะย้ายออกแล้วค่าตัวสูงเนี่ยค่อนข้างจะเป็นเรื่องยากที่จะหาสโมสรจะตอบรับข้อเสนอแบบนี้ ในการที่เอาตัวโรดริโก้มันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ ฟอร์มส่วนตัวก็ถือว่าเป็นนักเตะคนที่โอ้โห support ทีมได้เป็นอย่างดีนะครับปั้นกองหน้าได้เล่นกองหน้าได้ นะมีความปราดเปรียวนิ่งสุขุมสไตล์ของโรดริโก้นะครับเล่นทางกราบขวานะครับกราบซ้ายก็ได้นะครับแต่กราบซ้ายเป็นของวินิซิอุสจูเนียร์ไงนะพื้นที่ตรงนั้นเลยให้โรดริโก้ท่านลงมาอาจจะเป็นกราบขวาหรือว่าจะช่วยดันเอ็มบัปเป้ support ให้เอ็มบัปเป้กับวินิซิอุสอะไรอย่างนี้นะครับ รอดูแล้วกันนะรอดูแล้วกันว่า อยู่มาดริดต่อหรือว่าย้ายทีมนะครับตอนนี้ขอความชัดเจนเดี๋ยวนั่งจับเข่าคุยกับชาบีอลอนโซแล้วเดี๋ยวรู้เรื่องแน่นอน ว่าสุดท้ายแล้วจะได้ย้ายหรือไม่ได้ย้ายคุยกันลงตัวมากขนาดไหนนะครับกับชาบีอลอนโซเนาะ ดูข่าวสารกันต่อนะครับเหมือนชุดขาวเองก็ตกลงเบื้องต้นกับการเรราสได้แล้วนะครับแบ็คขวาหนุ่มครับเอ่อแบ็คซ้ายหนุ่มนะครับแบ็คซ้ายหนุ่มจากทางเบนฟิก้าเนาะ รายงานข่าวนะครับรายงานข่าวล่าสุดจากฟลอเรียนเพเทนเบิร์กครับจากสกายเยอรมันครับบอกว่าเรอัลมาดริดเนี่ยได้บรรลุข้อตกลงแล้วเบื้องต้นกับอันวาโรการเรราสแบ็กซ้ายจากเบนฟิก้าเหลือเพียงเจรจาค่าตัวนะครับ ฉะนั้นของเรอัลมาดริดเองเนี่ยเราต้องเกริ่นก่อนก็คือต้องการการเรราสมาร่วมทีมในตำแหน่งแบ็กซ้ายคนใหม่เพราะว่าตอนนี้หาทางขายเฟลองแมนดี้นักเตะตัวเจ็บของทีมออกไป แล้วก็เป็นตัวเลือกที่ชาบี อลอนโซ่เนี่ยเอาว่าที่กุนซือคนใหม่เนี่ยต้องการตัวด้วยครับสำหรับการเรราสนะครับ รายงานจากเพรเทนเบิร์กครับบอกว่าราชันทุกขาวเรอัลมาดริดสามารถตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับการเรราสได้แล้วครับที่สัญญาห้าปีบวกออปชั่นอีกหนึ่งปี ตอนนี้เรอัลมาดริดหวังจะเจรจาค่าตัวกับทางเบนฟิก้าให้ต่ำกว่าห้าสิบล้านยูโรที่เป็นค่าฉีกสัญญา นอกจากนี้ยังต้องเคลียร์กับแมนยูที่ถือเงื่อนไขซื้อกลับในราคาของนักเตะนะในสัญญานักเตะที่มีอยู่มันมีเงื่อนไขซื้อกลับของแมนยูด้วยต้องไปเคลียร์กับแมนยูด้วยนะครับ เรอัลมาดริดหวังปิดดีลทุกอย่างให้เรียบร้อยเพื่อให้การเรราสในวัยยี่สิบสองปีสามารถช่วยทีมได้ในศึกสโมสรโลกที่จะแข่งขันระหว่างวันที่สิบสี่มิถุนายนถึงสิบสามกรกฎาคมนี้ครับ อ่าก็ถือว่าเป็นเป็นสิ่งที่มาดริดต้องการ ในการที่เอาตัวของการเรราสเนี่ยมาร่วมงานก่อนก่อนที่จะไปเล่นศึกชิงแชมป์สโมสรโลกนะครับ อืมอันนี้ก็รอดูได้เลยนะครับ รอดูได้เลยนะ ก็ถือว่าพร้อมที่จะปิดดีลแบ็กซ้ายคนใหม่ก็เป็นนักเตะที่ชาบี อลอนโซเองเขาก็ request เองด้วยครับว่ามีความมุ่งมั่นนักเตะคนนี้มีมีไฟในตัวเองเยอะแล้วก็ยังสามารถพัฒนาก้าวกระโดดได้อีก อรอดูแล้วกันนะครับว่าถ้าย้ายมาแล้วรอดู here we go แบบสุดขีดแต่ตกลงเงื่อนไขส่วนตัวนักเตะได้ละสัญญาเบื้องต้นอะไรต่างๆห้าปีบวกออปชั่นขยายเพิ่มก็ว่ากันไปนะครับแล้วก็มี add-on อะไรต่างๆเดี๋ยวก็มารอดูจะจบแบบไหนในดีลนี้นะครับ ไปดูข่าวสารของมาติอุส คุนญ่ากันหน่อยครับมาติอุส คุนญ่าเตรียมย้ายมาหาแมนยูปิดฤดูกาลสัปดาห์นี้นะครับโอ้โหเราก็จะรอ here we go เลยนะถ้าปิดฤดูกาลเสร็จปุ๊บก็ถือว่า here we go เลยสำหรับโรมาโน่ในการที่เอาตัว <laughs> ในการจะเอาตัวมาติอุส คุนญ่ามาอยู่กับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ อันนี้เป็นรายงานข่าวจาก Sky Sports ครับรายงานว่าแมนยูเนี่ยจะใช้เงื่อนไขปล่อยตัว หกสิบสองจุดห้า ล้านปอนด์นะครับในสัญญาของดาวเตะบราซิเลียนอย่างมาติอุส คุนญ่านะครับเดี๋ยวรอภาพแป๊บหนึ่ง มาติอุส คุนญ่าครับเตรียมย้ายมาอยู่กับแมนยูหลังปิดฤดูกาลในสุดสัปดาห์นี้ครับสโมสรทราบถึงเงื่อนไขในการปฏิบัติตามเงื่อนไขนี้ละ ยังไม่มีการติดต่อโดยตรงระหว่างแมนยูกับวูฟแต่คาดการณ์ว่าจะมีการดำเนินการอย่างเป็นทางการรวดเดียว เมื่อฤดูกาลจบลงก็คือยืดเลย แม้ว่ามีความสนใจจากสโมสรอื่นแต่มาเตอุส คุนญ่าต้องการเล่นให้กับยูไนเต็ดและสกายสปอร์ตครับก็ได้รับแจ้งว่าข้อตกลงเนี่ยเกือบบรรลุผลเรียบร้อยแล้ว มาติอุส กุนญ่าครับมองว่าแมนยูเป็นหนึ่งในสโมสรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกและอันดับปัจจุบันในพรีเมียร์ลีกต่ำกว่าวูฟสองอันดับจะไม่ทำให้ มาติอุส กุนญ่าเองลังเลที่ย้ายไปอยู่กับโอลด์แทรฟฟอร์ด แหล่งข่าวรายหนึ่งบอกกับสกายสปอร์ตว่าดาวเตะวัยยี่สิบห้าปีอย่างมาติอุส กุนญ่าเนี่ยรักยูไนเต็ดนะครับ สโมสรในพรีเมียร์ลีกห้าทีมรวมถึงแมนยูต้องการเซ็นสัญญากับคุนญ่าในช่วงซัมเมอร์นี้ไม่ว่าจะเป็นอาร์เซนอลและแอสตันวิลล่าซึ่งต่างสนใจแข้งทีมชาติบราซิลรายนี้แล้วก็สนใจในปีนี้ด้วยขณะที่สโมสรในลีกโปรซาอุดิอาระเบียยินดีใช้เงื่อนไขปล่อยตัวเขาเหมือนกัน มาติอุส กุนญ่าเนี่ยเซ็นสัญญาย้ายจากแอตเลติโกมาดริดนะครับมาในปี สองพันยี่สิบสอง ด้วยค่าตัวประมาณ สามสิบสี่ ล้านปอนด์ ก่อนทำ ยี่สิบเจ็ด ประตู สิบสาม แอสซิสต์จาก หกสิบสาม เกมในพรีเมียร์ลีกกับทางวูฟแฮมตันวันเดอร์เรอร์สนะครับ โอ้โหก็ถือว่าน่าสนใจนะ ปิดฤดูกาลปุ๊บเนี่ย ก็น่าจะ here we go เลยนะครับโรมาโน่ก็น่าจะใส่เลยอะนะครับผม รอดูผลงานเป็นชิ้นเป็นอันเท่านั้นเองนะครับ มาอยู่กับแมนยูก็ถือว่าประวัติศาสตร์เขายิ่งใหญ่อยู่แล้วนะจะมายกระดับได้ไม่ได้จะมาช่วยกอบกู้สถานการณ์ของสโมสรได้ไม่ได้ ก็ต้องดูหลังจากนี้ไปแหละครับ มันไม่ได้ง่ายนะที่มากอบกู้สถานการณ์แมนยูมันต้องเสริมหลายตำแหน่งหลายจุดครับเพื่อที่จะยกระดับทีมให้ก้าวขึ้นมาเป็นทีมหัวแถวของพรีเมียร์ลีกอีกครั้งหนึ่งแต่ตอนนี้ยังไม่ใช่นะครับสำหรับแมนยูเหลือแต่ประวัติศาสตร์ที่ มีให้พูดถึงนะครับแต่ฟอร์มของแมนยูโรยถ้วยสุดห่วยแตกครับในฤดูกาลนี้ ลุ้นอย่างเดียวก็คือแชมป์ยูโรปาลีกได้ไม่ได้ก็ต้องไปรอดูอีกทีหนึ่งนะครับวันพรุ่งนี้ล่ะยี่สิบเอ็ดพฤษภาคม โอ้จะหวดกับทางสเปอร์ไงนัดชิงนะก็มารอดูว่าใส่สุดใส่เต็ม มันจะมันขนาดไหนในคู่นั้นเนาะแล้วคุณย่าก็รอเปิดตัวไปแล้วกัน รอ here we go ปิดท้ายกันที่ข่าวสารของแฮร์รี่เคนนะครับแฮร์รี่เคนติดใจกระหายคว้าแชมป์กับบาเยิร์นมากขึ้นหลังจากนี้นะครับ ได้แชมป์บุนเดสลีกาซีซั่นแรกก็ ถือว่าฮึกเหิมอยากได้เพิ่มนะครับ สำหรับแฮร์รี่เคนนะอยากได้เพิ่มฮึกเหิมเพราะว่าได้แชมป์ละแล้วอยากจะคว้าเพิ่มต่อไปเรื่อยๆยังมีความสุขที่เยอรมนี มีความสุขที่เล่นในบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับ ฉะนั้นของแฮร์รี่เคนนะครับยืนยันถึงความกระหายในการคว้าแชมป์เพิ่มเติมหลังประสบความสำเร็จกับบาเยิร์นจากการคว้าแชมป์บุนเดสลีกาซีซั่นล่าสุด เคนกองหน้าทีมชาติอังกฤษกล่าวถึงการคว้าแชมป์รายการแรกในอาชีพค้าแข้งว่าเป็นความรู้สึกพิเศษพร้อมตั้งเป้าคว้าโทรฟี่แชมป์มากกว่านี้ทั้งกับบาเยิร์นแล้วก็ทีมชาติอังกฤษตามรายงานกับสกายเยอรมัน แฮร์รี่เคนเปิดใจบอกว่า มันเหลือเชื่อมาก มันยาวมากมันยาวนานมากผมเคยพลาดมาแล้วหลายครั้งแต่ความรู้สึกนั้นมันเหมือนเป็นทางการก็เป็นสิ่งที่ผมคาดหวังไว้ทุกอย่างอยู่แล้วทำงานอย่างหนักมากทุ่มเททุกอย่างอย่างเต็มที่ในช่วงเวลานั้น ปลดภาระออกจากบ่าฉลองหลังจากผ่านฤดูกาลที่ยากลำบากเหมือนกัน ผมอยากจะคว้าโทรฟี่แชมป์นี้มาตั้งแต่ช่วงต้นอาชีพการแข่งของผมแต่ตอนนี้ผมชนะแล้วโอเค มันอาจจะเปลี่ยนแปลงมุมมองสำหรับหลายๆคนสนุกกับมันแต่เราต้องสู้กันใหม่ เราจะมาดูกันว่าเราจะคว้าได้อีกกี่แชมป์ ผมอยู่กับสโมสรที่ยอดเยี่ยมผมรู้สึกดีจริงๆดังนั้นผมแค่พยายามพัฒนาตัวเองต่อไป ผมจะไม่ยอมให้เรื่องนี้มาฉุดรั้งผมไว้ ยังมีอะไรอีกมากมายที่ต้องทำให้สำเร็จยังมีโทรฟี่แชมป์อีกมากมายที่รอการคว้าแชมป์อยู่ซึ่งบางรายการก็ถือว่าเป็นถ้วยรายการใหญ่ที่มีอยู่แล้วสำหรับทีมชาติด้วยเรามีทัวร์นาเมนต์ในช่วงซัมเมอร์ปีหน้าและเราเข้าใกล้มา มาแล้วล่ะและผมรู้ว่านั่นไม่ใช่เพียงแค่ผมเท่านั้นแต่ทีมต่างทีมหลายๆทีมเนี่ยก็ต่างกระหายที่จะพยายามทำให้สำเร็จเหมือนกันไม่ใช่แค่ไบเยิร์นทีมเดียวนะครับ นี่คือการเปิดใจของแฮร์รี่เคนนะครับก็ถือว่า หวังที่จะคว้าแชมป์กับบาเยิร์นมิวนิก แล้วก็ทีมชาติอังกฤษให้ได้อีกหลังจากที่เพิ่งคว้าโทรฟี่แชมป์สุดยิ่งใหญ่นะครับกับบาเยิร์นคือบุนเดสลีกาได้กลับมาได้เพราะว่าซีซั่นที่แล้วเสียไปให้ ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะครับแชมป์ไร้พ่ายนะต้องยกให้เขาไป ก็ฝากไปด้วยนะครับทุกท่านทุกคนสำหรับสร้างทีมสุดมันกับแฟนตาซีพรีเมียร์ลีกครับ ลุ้นรางวัลใหญ่เร้าใจทุกแมตช์ครับ add ไลน์ไปที่ แอทแฟนตาซี สามหกห้า ได้เลยอย่าลืมมีแอดนำหน้านะครับกิจกรรมของเขาเริ่มตั้งแต่วันที่หนึ่งจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคมนี้เท่านั้นนะครับเป็นกิจกรรมของเดือนพฤษภาคม เหมือนคุณเนี่ยไปยืนจัดทีมอยู่ข้างสนามเลือกนักเตะโดนใจห้าคนนะครับจัดทีมเข้ามาในฝันของคุณ ลองลองดูครับสนใจก็จัดไม่สนใจก็ไม่ว่ากันในส่วนนี้ ขอบพระคุณมากครับพี่น้องที่รับฟังข่าวสารนะครับเดี๋ยวมีข่าวสารใหม่ๆเอามาอัปเดตให้ฟังแบบต่อเนื่องแบบยาวๆนะครับวันนี้ข่าวสารก็ถือว่าจัดแบบเต้งๆให้กับทุกท่านทุกคนครับ